เพิ่มโปรตีนจากถั่วด้วยกันค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ <laughs> สำหรับเพื่อนท่านใดที่ ไม่ทาน เนื้อสัตว์เนาะค่ะ ก็สามารถเพิ่ม โปรตีนได้จากถั่วเนาะค่ะ ถั่วก็จะมี สารอาหารเนาะค่ะ มีโปรตีนและมี อะไรบ้าง ที่กุลธิดารู้ก็คือโปรตีนเนาะค่ะ <laughs> จำได้แม่นจำได้ขึ้นใจเนาะค่ะ โปรตีนจากถั่ว สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ มาเด้อจ้ากินของว่างน้ำกุลธิดาจ้ะ เนี่ยถั่วต้มเนาะค่ะ ถั่วต้ม พี่สาวที่ทำงานซื้อมาฝากนะคะ ปกติมักกินถั่ว สดๆเนาะจ้ะแบบถอนขึ้นมาใหม่ๆหน่อยไหมจ้ะถอนขึ้นมาใหม่ๆสดๆเอาถอนขึ้นมาไปล้างล้างล้างน้ำหรอก เอามากินเลยแบบนั้น กุลธิดามักกินแบบนั้นนะจ๊ะมันจะหวานเนาะค่ะหวานกรอบกรอบกรอบ เพิ่มโปรตีนจากถั่วด้วยกันค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ <laughs> สำหรับเพื่อนท่านใดที่ ไม่ทาน เนื้อสัตว์เนาะค่ะ ก็สามารถเพิ่ม โปรตีนได้จากถั่วเนาะค่ะ ถั่วก็จะมี สารอาหารเนาะค่ะ มีโปรตีนและมี อะไรบ้าง ที่กุลธิดารู้ก็คือโปรตีนเนาะค่ะ <laughs> จำได้แม่นจำได้ขึ้นใจเนาะค่ะ โปรตีนจากถั่ว กินของว่าง ของว่างแต่ไม่ว่างนะคะเต็มชามเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> กินอัน ก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะค่ะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บ่แล้วก็ต้องกินแบบ ของอัน จุกจิกนำเนาะค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว กินเย็นตาโฟชาม เบ้อเร่อเลยนะคะ อืมเสียดาย เสียดายเม็ดอ้วนๆ <laughs> หล่น เม็ดอ้วนๆ เม็ดอ้วนๆหล่น อืม น่าจะเป็น เอิ้นว่าถั่วลาย ถั่วลายเสือบ่จ้ะ เม็ดจะออกลายๆเนาะค่ะ ก็หวานอยู่จ้ะ หวานหวาน อืม ก็กินข้าวเช้าเนาะจ้ะพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวบ่แม่นข้าว แต่ก็เป็นอาหารเช้าเนาะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย <laughs> ถั่วค่ะ ถั่วต้ม ก่อนทำการทำงานเนาะค่ะ ก็เป็นวิถีของคนทำงานนะจ๊ะ วิถีของคนทำงานคนในเมืองเนาะค่ะ เช้ามาส่วนใหญ่ก็จะสะดวก ซื้อเนาะค่ะ ซื้อกินซื้อทานก็สะดวกรวดเร็วเนาะค่ะ รวดเร็ว ต้องทำเวลาเนาะค่ะ กินไปเรื่อยๆเนาะค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนๆค่ะ มาพบปะ พบปะทักทายพูดคุยกับเพื่อนพี่น้องเนาะค่ะ กุลธิดาก็ช่วงนี้ก็งานเยอะงานยุ่งก็ไม่ค่อยได้ออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณผู้ชมนะคะ ค่ะ กุลธิดาก็ ดูเวลาก่อน <laughs> เวลาก็พอสมควรแล้วนะคะ แล้วคุณกุลธิดาก็จะ ขออนุญาตคุณผู้ชมแล้วนะคะ ขออนุญาตคุณผู้ชมแล้ว นะพอสมควรแล้วนะคะ แล้วกุลธิดาก็ จะหยุดกินได้แล้วนะคะ ก็กินไม่หมดก็เก็บไว้กินอีกวันหลังได้นะคะ เพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ